สวัสดีค่ะ พบกับนี่นะคะ ช่องนินิน in Myanmar นะคะนินินเชียงตุงเนาะก็นี่เป็นคนหนึ่งนะคะ เวลาไปต่างเมืองอย่างเงี้ยนี่จะไม่ค่อยชอบทานข้าวอาหารเช้าเนาะที่โรงแรมสักเท่าไหร่ เวลาไปต่างเมืองเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่า ประชาชนคนเมืองของเขาอะกินข้าวยังไงตอนเช้ากินอะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะนี่ก็จะชอบ ไปเดินตามหาร้านต่างๆ แล้วก็กินกันที่เชียงตุงก็มีเหมือนกันนะคะ ร้านในหนออยู่เฉียงเฉียงจอมตีอันสังกว่าเขาเจ้าลงเจ้าตึงหนาในก็ไหล สำหรับมาเจอทางตึงไหน อ่ะ จากกล้วย อ่ะ อะไรไปหึงว่าปี
ออกไปนะคะนะ
อ่ะปีอุ้ยย้อนถ่ายอะไรอยู่คะเนาะ <laughs> เอาจากกล้วยสองเหงอีปอวาทาวามาลานี่มีเย้าเนี่ยวะเซ็งไว้นานเนี่ยวะ แล้วก็นั่งกินที่นี่ก็ไรคะเนาะนั่งกินที่ไหนเอาแล้วพระเยสองก๊อก
ไล่ไล่นั่งกินที่ไรก็ไล่
เอาป้อเซ็งค่ะนะ
อ๋อก็ใส่ของก็ก่อนได้
ค่ะยาก็จะกล้วยป้อยนึงค่ะ
อ๋อได้ได้
ค่ะ ร้านจะอยู่ ตรงข้ามกับเนี่ยนะคะไปรษณีย์เอาไปรษณีย์แล้วก็ เลยวัดหัวข่วงมานิดนึงค่ะ ชื่อเสียงโด่งดังมากร้านนี้ขายนานมากแล้วพ่อบอก ตอนเช้าจะขายอิวจากกล้วยนะคะหรือว่าปลาทองโกดตอนเย็นจะเป็นปลาลาตาเนาะพัทยาเนาะ นี่ค่ะมันนั่งกินไหนอ่ะ
ได้นั่งที่ไหนก็ได้
อ๋อ <laughs> ไอ้นั่งกินไหน
ได้ได้
อ๋อค่ะเอาเป็นป้อเซ็งตึงสองค่ะค่ะเปิดมาหึงแล้วค่ะเฉียงเปิดมาหึงหนาวอ่ะนอปีนอ
ข้อเซงสองข้ออ่ะ ได้นะ ฮะ ถึงแล้วอ่ะ เลยปีเขาก็เล่นเลย
อีปอวาทาวามาลาหรือนี่อินกลมไรกินนาเนี่ยวะ <laughs> ค่ะ
มาปกนี่
เอาหอบปะเฮิรนสองเฮงค่ะหน้า ไอ้ปลาเขาก็มากินกูวันนะ
จำเกียงนอกก็จะไม่หลงกินน้ำลายจากตัวเอง
นอไปเจ้าเจ้าในหรือกินน้ำลาจากกล้วยยันนอใจค่ะ เมื่อว่าไปเจ้าก็ติมันนางกินก้นเต็มเฉียงสมมติมีตีนางแฮมไรมากินอ๋
ไปเจ้าอ่ะ
อไปเจ้าอ่ะ
ไปเจ้าในมันมีคนนิดหนึ่ง
อ๋อ
การบ้านได้มันมีคน
อ๋อกับเปิดตึงวันค่ะอ๋อ
การดูหนังที่ ที่ไหนมันป้าไปป้าหน่อย นั่นนะลูกหน่อย
ไป ค่ะย้อนถ่ายฟังค่ะ
ทางเท้าขึ้น นะ
ด้วย
เออนี่ขาข้ามอ่ะ มากันเนื้อ มากันเนื้อสิแกะ ยิงเลยมากันเนื้อ ขาข้ามมันสิแกะ ก็แตกไหม
ไหน
ได้มาแล้วนะคะ ก็คือข้างล่างอะค่ะ มันจะเป็นนมข้น
นมข้นนะกับนมผง
ใช่ค่ะข้างบนก็จะเป็นนมชา มันจะเป็นลักษณะนี้
กินจอมจากกล้วย
จากด้วย
ไหนหยับจากกล้วยมาปันแจ้ตัวนึง อืม อ๋อ <laughs> ส้มตำ กินชาจิน ลงไป เอามันสั่งกำเร็ว <laughs> เออเนาะคนที่ใส่แว่นนี่จะลำบากหน่อยนึงนะ ยายลุยาละ มองเห็นค่ะชีได้หลายชิ้นตีมาทางซ้ายไหมนับไว้อาส่งแท้ไหม อ๋อ เลยพุ่นหนาจ่าปีละ
ကြာပြီ6နှစ်ကျော်ပြီ
ชานี่จบปีเนาะอ๋อโอเค ไปนั่งก่อนก็ได้ ตอนเช้าๆคนจะเยอะมาก ต่อคิวยาวเลย เปิดมา6 ปีอะถามว่ามาไปเจ้าในก้นน้ำน้ำก็ไม่ว่า ก้นน้ำน้ำก็ไม่ว่าคิวไปยาวๆก็ไม่ว่า พ่อมันกินผักกี้เมีย
ใจอะ
มาผ่า บีบมาผ่าใส่ปันปีจอมห้อง อันนี้เป็นร้านที่สองเนาะที่โด่งดังมากเป็น ร้านอาหารเช้าในเมืองเชียงตุงก็ว่าได้
คุณค่ะ
มงเห็นคาที่เชียงตุงค่อนข้างหากินยากเนาะ
ใช่มีแค่ร้านเดียว
มีร้านนี้ร้านเดียว ตอนนี้เห็นบอกว่าใกล้ๆที่ท่ารถยางคำก็มีอีกร้านหนึ่ง
แล้วตรงนั้นยังไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเนาะเรารู้จักแค่ร้านนี้เพราะลุงเขาเปิดมา6 ปีแล้ว เป็นไงรสชาติ โอเคเนาะ
เหมือนเก่า
เหมือนเก่ารสชาติ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอร่อยเนาะ ถอดแว่นก่อนกลัวไอมันขึ้นเตอหนา อร่อย เขาใส่หยวกกล้วยเป็นน้ำๆและอร่อย มงหินคานี่ ถ้าในเชียงตุงนี่จะค่อนข้างหากินยากร้านนี้เปิดมาประมาณ6 ปีละแล้วก็ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าที่ท่ารถยางคำก็เปิดอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่เคยไปกินร้านประจำของเราจะเป็นที่นี่ เรามาสายนิดนึง มงหินคาใกล้จะหมดแล้วถ้าตอนเช้าๆมานี่แบบคิวยาวมาก ต้องต่อคิว ซื้อกลับบ้านห่อกลับบ้านกันก็เยอะ ขนมจีนน้ำยาปลาหยวกกล้วย ร้านจะอยู่ทางเจงงามนะทางเจงงามเนาะทางไปดอยเหมยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ อย่านับไว้ล่ะ โอเค เอาพันไหน <laughs> เจซูปาชิน รักเงินทอนเจซูปาชิน <laughs> นี่เนาะร้านทางลงมาทางดอยเหมยแล้วก็เดี๋ยวอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านข้าวซอย นะถัดไปก็จะเป็นร้านข้าวซอยนะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ จากร้านมงหินคานะคะถัดมาก็จะเป็นร้านสีเจ็ดนะร้านก๋วยเตี๋ยวที่พ่อเราชอบกินมากเลยตอนเด็กๆย้อนถ่ายพังงานน้องหน้าค่ะ
กินไหนนะ
นางกินที่ไหน
เอายัง สี่เจ็ด ป้อยหนึ่งได้ไหม
จงแพทเท่ากันนะกะ
โอเค
จงแพทเท่าเราเลยปอยหนึ่งนะค่ะกินที่นี่นอ
เนื้อวัวก็ได้พี่
ของปีเป็นเนื้อวัวของน้องเป็นเนื้อหมู
เนื้อหมูอ่ะเอาค่ะหมูวางเนื้อวัว
เนาะ ค่ะ อ๋อค่ะ นั่งที่ละ อัน ไหนเป็นร้าน สิจัตตีโด่งดังของเจียงตุงเนาะตอนเช้าๆสมัยก็มากินวันนี้นี่คนไม่ค่อยเยอะนะทุกวันนี้คนจะเยอะมากเลยนะคะคนจะเต็มร้านเลยแล้วก็นั่งตึงนอกจอมแห่งกันเนาะและเอาโตเสริมตีตึงนอกไอ้ก็นั่งสมัยอ่ะเนาะไอ้ไม่เขาอู่ซ้อมเขาอู่ข้าวเหนียวว่ามา
ไปแล้ว ลา
ไหนเต้เต้หน้าตาเต้
มากินเหล้า
สีเจ็ด จริงๆก็คือมีแหงเนาะ
มีแห้ง
มีแหงแบบจีนๆนะเนาะ
จิน
ถ้าไปกินที่ในตลาดนี่มันจะแบบมีแห้งแบบ
ไตไต
ไทยใหญ่ ไต้ๆอันนี้คือมีแห้งแบบจีนๆเลยร้านนี้เป็นร้านที่โด่งดังมากในเชียงตุงอาหารเช้าเนาะร้านอาหารเช้าทุกวันนี้แบบคนเต็มเลยเนาะแล้วก็ข้างนอกนี่ก็แบบต้องเสริมโต๊ะแต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ
โด่งดัง ใช่ค่ะ
ค่ะ หรือว่าเรามาสาย
ไม่น่าจะสายนะ
ของเน้นๆเป็นหมี่แห้งหมูลูกชิ้นหมู
แห้ง
ของนี้เป็น ลอเล่นะคะลอเล่ก็คือผสมหมี่กับเกี๊ยวเนาะเป็นเนื้อวัวนะคะเนื้อวัวก็คือเนื้อเนาะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน บีบมะนาวแล้วก็ ใส่น้ำจาง นิดนึง แล้วก็ใส่มะพริกอีกนึง ปัญหาของคนที่ใส่แว่นเวลากินของร้อนคือ กันปุ่งขัดตาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมองอะไรไม่เห็นเลย อร่อยคือในกินเนื้อด้วยนะคะหรือเนื้อวัวนั่นเองเนาะก็เลยนี่ก็เลยสั่งมาอร่อยมากนะคะเป็น เวลาตอนเช้าๆเราไม่ได้ไปตลาดไม่ได้ไปกินของกินที่ตลาดเนี่ยเราก็จะมากินตามร้านอย่างเงี้ยเนาะ4ร้านดังที่นี่กันเน้นรีวิวมาเนี่ยเป็นร้านขึ้นชื่อของเชียงตุงที่ใครมาก็คือต้องมากินนะคะแล้วก็คนท้องถิ่นเขามากินแบบทุกวันเลยนะคะโอเคเดี๋ยวนี้ไปเอาคลิปอันนี้ก่อนนะคะ เอาจิ้มลูกชิ้น เอาจิ้มลูกชิ้นบริการด้วยตัวเอง อร่อยข้าวเหนียวนี่มันกินเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เขากิน เจ้ากล้วยดึงมันน้ำล่างมาอย่างเนาะเน้นๆจะกินข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวห่อใบตอง ตอนนี้ในตลาดแทบจะไม่ห่อใบตองแล้วเขาจะห่อเป็นถุงพลาสติกเนาะ กินข้าวก่อนนะคะ นะ ห้องอะไร น้ำชาที่โด่งดังที่สุดคนเยอะที่สุดในเมืองย่างกุ้ง
คนเยอะ เชียงตุง
ในเมืองเชียงตุงเนาะชื่อร้านอะไรคะ
แฮปปี้
แฮปปี้เมื่อกี้จากร้าน
โมฮิงคา
มงหินคาแล้ว
ก็
เลยมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวขวาลงมาแล้วก็
ใช่
เลี้ยวซ้ายอีกก็เข้ามาถึงแล้วเนาะ แถวแถวนี้แหละที่ใจหลวงบอกว่าเชื้อสายของช่างที่สร้างหอหลวงอยู่อ่ะ
ช่างอินเดีย
เดี๋ยวเราใช่ช่างอินเดียเดี๋ยวเราจะผ่านไปดูนะว่าบ้านหลังไหนแต่เราไม่รู้ไงถ้าเราจะมาตามรอยเราต้องมาพาใจหลวงมา
เดี๋ยวเรา ไปดู มากับใจ ใส่ในคนเชียงตุงอะค่ะก็จะคล้ายๆคนยางกุ้งเหมือนกันตอนเช้าๆเนี่ยจะไม่นิยมกินกับข้าวที่บ้านสักเท่าไหร่นะคะก็จะออกมากินข้างนอกตอนเช้าๆก็จะเป็นเส้นขนมจีนบ้างนะคะอย่างเช่นเมื่อกี้โมฮิคาหรือบางคนก็จะมากินอย่างเงี้ยค่ะลำไผ่เยนะคะ
ร้านน้ำชา
อ่าหรือว่าร้านน้ำชาละเพเยนั่นเองนะคะจริงๆร้านเนี้ยค่ะมันจะมีสองร้านจริงๆเป็นร้านเดียวกันแต่ว่าเขาเนี่ยขยายสาขามาเพิ่
อืม ค่ะ
มนะคะก็คือร้านนี้จะเป็นร้านใหม่นะคะก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นร้านเก่าก็สามารถนั่งได้ทั้งสองทางเลยนะทั้งสองที่เลยนั่นเองนะคะ
คนเยอะเนาะคนเยอะมาก
คนเยอะค่ะตอนเช้าๆถ้าเกิดว่าตอนเช้าๆมาเนี่ยคนจะเต็มเลย
ตอนนี้ก็เช้าอยู่นะ7:30จะ8 โมงแล้ว <laughs> เขาก็ขับรถมากินกันเยอะเลย แล้วเนนสั่งอะไรบ้างคะ
สั่งนมค่ะนมสดนมวัว
นมสด ของพี่นี้เป็น
นะ ของที่นี่จะเป็นพม่าจ๋าเลย
ชานม
ค่ะนม
แล้วก็เปปาลาตา
แม่ปลาตา
โรต
โรตี
ีกับถั่วเนาะเหมือนที่เห็นกันนะฮะ จริงๆก็คือเขาก็มี ข้าวผัดมียำขนมเส้น
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกอะ
ปังม่ง
มีปังม่งก็คือขนมปัง
เป็น ขนมปัง
ทอดไข่อย่างเงี้ย
แล้วก็จะมี
ขนมปังทอดไข่
ซาลาเปาเนี่ยซาลาเปาซาลาเปา
กะลาเปาก็ซาลาเปาไง
ซาลาเปาเออซาลาเปา
คิดภาษาไทยไม่ออกไม่ทันอันนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านดังอาหารเช้าของคนในเมืองเชียงตุงนะคะก็ แล้วแต่เราเลือกเนาะเราอยากจะทาน breakfast แบบชาวพม่าอย่างเช่น ชานมหรือว่าโรตีก็ได้หรือเมื่อกี้ไปกินมงฮินคาหรือไปกินอะไรนะก๋วยเตี๋ยวมีแห้งมีเหลืองที่เราไปกินก็ได้นะคะแล้วแต่เนาะก็อันนี้เป็น นิสัยของชาวในเมืองเชียงตุงก็เริ่มเปลี่ยนเนาะตอนเช้าๆก็เริ่มที่จะไม่ค่อยทำกับข้าวกันละก็จะออกมาทานที่ร้านกันอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะก็มานั่งคุยสังสรรค์กันนะคะครั้งนี้เป็นชานม ปอเซ็งอะเนี่ย
ปอเซ็ง
ปอเซ็งอะ ปอเซ็งก็คือ ไม่หวานนะคะถ้าสั่งชานมเนี่ยสามารถสั่ง3รสรสที่1ก็คือปอเซ็งปอเซ็งก็คือจะจืดๆไม่หวาน น้ำตาลน้อยนะคะแล้วก็ป่งมันป่งมันเนี่ยปกติ ปกตินะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเฉียวเส้งเฉียวเส้งก็คือหวานมันนะคะก็จะมี3อย่างให้สั่งกันส่วนมากนี้จะกินปอเซ็งนะคะก็คือหวานน้อยน้ำตาลน้อยหวานเขาเรียกแหละ น้ำตาลน้อยแล้วก็มันนะเส้นก็คือจะมันๆนะโอเคเดี๋ยวนี้ขออนุญาตกินก่อนนะคะนี่ ต้องใช้มือแหละนะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วเหมือนที่เห็นในตลาดเชียงตุงกันเยอะๆค่ะ ถั่วเอาไปต้มแล้วก็เอามา คลุกกับน้ำมันแล้วก็หอมแดงเจียวนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือแป้งโรตีทอดบางกรอบใส่ในนี้ ลองชิมดู เรากินได้ทุกอย่างเลยเนาะอาหารนะเราไม่ค่อยเลือกแบบอาหารพม่าอาหารจีนอาหารอินเดียเรากินได้ทุกอย่างเลย แป้งเขากรอบ กรอบนอกนุ่มในอร่อย แต่อันเนี้ย เค็มไปนิดนึงอยากได้น้ำตาล ใส่น้ำตาล อัน วัยรุ่นมากันเยอะมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
เจ๊อุปมองเจาะเจ๊อุปลาตา
อ๋อพูดผิดขอโทษค่ะก็คือเจ้าอุปลาตา อืม
โรตีใส่ไข่โรตีห่อไข่
รสเออ
น่าจะโรตีห่อไข่เนาะ
ใช่ใช่
แล้วกินกับอะไรอ่ะกินจืดๆแบบนี้เหรอ
กินกับ อันนี้แหละ
กินกับนมเหรอ
กินจืดๆกินกับนมมันก็อร่อย
คน ราดนมข้นหวานน่ะ
เออราด ราดราด
น้ำตาลเนาะ
ไม่ราดไม่ราดอะไรเลย
อ่ะ อืม
ราด
อร่อยอร่อยไหนลองชิมดู
มันติดกรอบๆแบบมันติดกรอบนอกนุ่มในถึงว่าได้แน่
กรอบนอกนุ่มในแต่มันจริงมันเลี่ยนๆโย นี่ไม่ค่อยชอบเจ้าอุปลาตา มันจะมันเลี่ยนๆจืดๆร้อน <laughs> ร้อนใช่ไหมนี่มากันเยอะเลยนะฮะ เป็นร้านน้ำชาชื่อดังของเมืองเชียงตุงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ของชอบพี่ทำอ่ะ
อร่อยไหม มันจืดอะพี่มันคือมันจืดไหมไม่ใช่มันจะมีแค่รสชาติของไข่ที่แบบไม่เติมอะไรแล้วก็ของ
อร่อย เขาดีใส่
รสชาติแค่แป้งเอง
สังก็มักกะลีนะ
ใส่มะกะลินเหรอ ตอนเน้นๆอันนั้นห่อกลับบ้านไหม
ห่อกลับบ้านค่ะเสียดาย
เสียดาย <laughs> ครั้งนี้เหลือแค่แผ่นเดียวไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวอันนี้ไม่ห่อแล้วเดี๋ยวห่อของเน้นๆแล้วกัน ห่อกลับบ้านเดี๋ยวเรียกเขาเก็บเงินเลยค่ะ ไหนค่ะตินาเนาะ ตินาเนาะของอุ้นนี่เป็นที่มือค่ะ ใจอ่ะ <laughs> เมื่อกันค่ะ อันนี้ห่อกลับบ้าน
กลับบ้าน
มา อันแฮปปี้ มันจะมีร้านสองร้าน อันนี้เป็นร้านที่สาขาใหม่นะส่วนสาขาเก่าคือทางนี้แฮปปี้ อันนี้จะเป็น วัดจินเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เยอะปกตาป่าตาพญาจังเป็นวัดจินเนี่ยแถวๆนี้แหละที่ใจหลวงบอกเราว่าเป็น
บ้านช่าง
ลูกหลานของช่างที่สร้างหอหลวงอินเดียแต่นี่ไม่รู้ว่าบ้านไหนนะคะเดี๋ยวต้องพาเจเยมาเนาะ